รถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะกับ TOYOTA FORTUNER คันนี้สีขาวมุกล้วนทั้งคันเลยนะคะ 2.4V นะเครื่อง 2004 ตัว V ปี 2018 คันนี้ขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ ค่าตัวอยู่ที่ 939,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 16,000 คันนี้ไมล์น้อยมากค่ะ ไมล์เพียงแค่ 70,000 โลเท่านั้น สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดตามได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ในช่องรถ fortuner มือ 2 คัดเกรดค่ะ รถทุกคันที่น้ำหนึ่งนำมารีวิว เป็นรถที่การันตีสภาพเดิมทุกคัน ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆ ที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ คันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งคันค่ะนะเป็นรถครอบครัวใครที่รักครอบครัวชอบท่องเที่ยวไกลๆนะ fortuner ก็เป็นรถอีกหนึ่งคันนะคะ ที่น้ำหนึ่งแนะนำเลย คันนี้เป็น TOYOTA FORTUNER ค่ะ เครื่อง 2004 นะคะ ตัวนี้เป็น 2.4 ตัว V ปี 2018 คันนี้ขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ ไมล์น้อยมากค่ะ ไมล์เพียงแค่ 70,000 โลเท่านั้น คันนี้ป้ายแดงนะคะ จะอยู่ที่ 1,454,000 นะ 1,454,000 บาท อันนี้คือราคาป้ายแดงของตัวขับ 2 นะคะ ถ้าเป็นขับ 4 น่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,500,000 1,524,000 ประมาณนี้นะคะ แต่คันนี้นะคะขับเคลื่อน 2 ล้อ ป้ายแดงอยู่ที่ 1,454,000 บาทค่ะ แต่คันนี้นะคะก็โอ้ลดมาหลายแสนเลยนะคะ เหลือเพียงแค่ 939,000 ค่ะ คันนี้เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานลูกค้าค่ะ ลูกค้ามีประวัติเครดิตดี ผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ จัดยอดดันยอดฟรีดาวได้ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 16,000 ค่ะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 10,600 นะคะ ประมาณนี้นะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงประมาณ 16,000 นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 16,000 สนใจรายละเอียดยังไงก็สามารถยกหูโทรหาสอบถามน้ำหนึ่งได้ 0961984963 หรือว่า 0954864565 ค่ะ สามารถเข้ามาทดลองขับได้นะที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 มาไม่ถูกก็ยกหูโทรหาสอบถามได้เลยค่ะ ปรึกษาฟรีในเรื่องของเครดิตอย่าเก็บไว้ในใจยกหูโทรหาได้ เอาละค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพารับชมรอบๆคันนะคะ คันนี้ได้ไฟหน้านะคะ bi-beam LED โปรเจคเตอร์นี่ให้ดูไฟตั้งแต่ต้นเลยนี่ค่ะ นะคะ ไฟหน้าสวยๆนะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime และก็ไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ กรอบไฟตัดหมอกได้เป็นโครเมียมคันนี้สีขาวเนาะใครที่ชอบสีขาวชอบความสะอาดสะอ้านของตัวรถสีขาวค่ะและเป็นสีที่ดูแลรักษายากนิดนึงแต่ถ้าเราล้างทำความสะอาดบ่อยๆเนาะสีขาวเขาก็จะดูเป็นสีแบบดูใหม่อยู่เสมอนะคะ นี่ได้เป็นกระจังหน้าโครเมียม โลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนค่ะ คุณลูกค้าขามาดูไฟอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างค่ะไฟหน้า สวยๆเลยนี่ค่ะ ไม่มีรอยแตกไม่มีคราบไอ้น้ำเกาะนะคะ ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ นี่ค่ะ กรอบไฟตัดหมอกนะคะ คันนี้มีกุญแจสำรองให้มี SD card ให้ แม็กเดิมค่ะ ได้ดิสเบรก4ล้อเลยนะคะ แม็กก็ได้เป็นแม็กอลลอยเนาะ คันนี้ได้เป็นยางดันลอปด้วยนะคะ ยางปี 2023 นะคะ สัปดาห์ที่ 23 ปี 23 นะคะ ในส่วนของ number ยางนะคะ ก็จะอยู่ที่ 265/60 R18 แม็กขอบ 18 นิ้วค่ะ อันนี้ในส่วนของแม็กถือว่าแม็กนี้ไม่มีรอยนะ แม็กไม่มีรอย เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้อีกทีนึง อันนี้ก็คือล้อด้านหน้านะ ฝั่งด้านข้างคนขับนะคะเอามาดูซุ้มล้อสักนิดนึงค่ะ นี่ให้ดูซุ้มล้อสักนิดนึง หากนำรถออกไปเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะพับปรับไฟฟ้านะ ได้เป็นตัวสีขาว แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วย ที่เปิดด้านนอกเป็นโครเมียมค่ะ คันนี้ก็ได้เป็นกุญแจแบบอัจฉริยะนะคะ ก็สามารถปลดปิดล็อกได้ แล้วก็คันนี้นะคะได้ บันไดข้างนะคะ ได้บันไดข้าง มาดู ตัวน็อตต่างๆบ้างค่ะ นี่ค่ะน็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไข นี่ ให้ดูตัวน็อตนะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงก็ยกหูโทรหาสอบถามได้เลย อันนี้ก็คือแผงประตูนะคะ แผงประตูจะได้เป็นสีน้ำตาลตัดกับสีดำนะคะ แล้วก็ตรงนี้ ก็เป็นวัสดุสีเงินนะคะ ด้านในเป็นโครเมียมค่ะ กระจกนะคะได้เป็นออโต้นะคะ ทั้ง4บานเลย นี่ค่ะ ก็มีรอยเมคอัพ สภาพเดิม ตรงนี้ก็มีตัวกันรอยให้ด้วยนะคะมาดูน็อต นี่ค่ะ รถครอบครัว7ที่นั่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปี 2018 เนาะ ตั้งแต่ปี 2018 ขึ้นมาแล้วก็จะได้เป็นดิสเบรก4ล้อนะคะมาดูอันนี้ที่เปิดด้านนอกก็เป็นโครเมียม โครงสร้างของเราเนี่ย โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมอยู่แล้ว รถทุกคันนะคะ ก็โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมค่ะ แต่ในเรื่องของร่องรอยการเฉี่ยวชนเล็กๆน้อยๆเนี่ยอาจจะมีบ้าง แต่ว่าเราเก็บงานปรับสภาพให้นะคะ เราเก็บงานปรับสภาพให้ แต่ว่าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแน่นอน นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นแม็กด้านหลังนะคะ แม็กด้านหลังก็สวยนะ ช่วงล่างแน่นหนึบนะคะคัสซีสวยๆเลยนะคะแล้วก็ ยางอะไหล่นะคะอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงเราใส่ให้ครบ นี่มาดูด้านท้ายกันบ้างค่ะสปอยเลอร์นะคะไฟเบรกดวงที่3ได้ท้ายเดิมเสารับสัญญาณนะคะก็ เป็นครีบฉลามนะคะนี่ให้ดู อันนี้ก็คือเราเก็บงานปรับสภาพนะคะ อยากเข้ามาทดลองขับเข้ามาทดลองขับได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย 68 มาไม่ถูกก็ยกหูโทรหาน้ำหนึ่งได้ค่ะได้ท้ายก็จะได้เป็นท้ายไฟฟ้านะคะ นี่ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ3แถวมีแอร์ทุกตำแหน่งที่นั่งเบาะด้านหลังนะคะ สามารถพับได้ก็คือ 50-50 พับครึ่งหนึ่งนะคะก็พับครึ่งหนึ่งได้เลยเนี่ยค่ะก็ดึงตรงนี้นะคะพับลงนะคะแล้วก็ยกขึ้น นี่ค่ะ นี่ยกให้ดู ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วถ้าอีกฝั่งหนึ่งก็ยกขึ้นนะคะตรงนี้ก็มีพื้นที่สัมภาระเยอะนะแล้วก็ตรงนี้ค่ะอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงเราก็จะใส่ให้ครบนะคะก็จะมีเครื่องมือแม่แรงก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ สนใจก็ยกหูโทรหาสอบถามได้เลยค่ะ 0961984963 นี่นะคะ มาดูในส่วนของไฟด้านท้ายไฟท้ายนะคะจะได้ไฟท้ายเดิมจากโรงงานเลยนี่น้ำหนึ่งให้ดูนะคะไฟท้ายเดิมไม่มีรอยแตกนะคะ อันนี้คือไฟท้ายเดิมๆแล้วก็ตัวน็อตนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวตรงนี้เราล้างทำความสะอาดให้นะคะนี่ รอยเมคอัพนะคะด้านข้าง ตันเล่นะคะไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงาน นี่ค่ะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถยกหูโทรหาสอบถามน้ำหนึ่งได้เลย แล้วก็ตรงนี้ก็ กดปิด เอามาก้มต่ำดูสักนิดนึงค่ะ นี่ให้ดูช่วงล่าง ด้านท้ายนะคะ ก็ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะมียางอะไหล่ให้อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงเราก็จะใส่ให้ครบมาดู อันนี้ก็คือมีระบบไล่ฝ้าที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ ก็ทุกคันนะคะที่น้ำหนึ่งรีวิวนะก็การันตีสภาพเดิมทุกคันอยู่แล้วนะเราปรับสภาพให้ทีนี้แหละรถมือสองอ่ะบางคันอ่ะเรามาลุ้นช่วงล่างแต่โครงสร้างหลักอ่ะโครงสร้างเดิมอยู่แล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะเอามาดูในส่วนของแม็กค่ะอันนี้ก็คือแม็กด้านหลังนะคะแม็ก6ลูกค่ะโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนเอามาดู ภายในซุ้มล้อสักนิดหนึ่งนี่ มาทดลองขับได้ค่ะนะมาทดลองขับมาดูตัวรถได้นะคะมาได้เลยคันนี้ 939,000 939,000 ค่ะนะคะ เป็น 2.4 ขับเคลื่อน 2 ล้อ ปี 2018 ไมล์70,000 โลเท่านั้น ไมล์70,000 โลค่ะนะคะ ประวัติต่อศูนย์แท้ 100% นี่ก็คือ มี เบาะนะคะ ก็คือกระเป๋า ตรงเบาะกระเป๋าใส่เอกสารด้านหลังนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็มี อันนี้ก็คือที่ปลั๊กไฟเนาะ อันนี้ก็ 12 โวลต์ 120 วัตต์นะคะ ก็มีตัวแบบตัวชาร์จตัวไฟ นี่ค่ะ มีไฟตรงกลางนะคะ ห้องผู้โดยสาร ตรงนี้ก็ ที่วางแขนนะคะ ตรงนี้ก็มีช่องใส่แก้ว 2 ช่อง นี่เลยค่ะ สนใจก็ยกหูโทรหาสอบถามได้เลยนะคะ ก็ปี 2018 ก็จะคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าอันนี้มาให้ดูโครงสร้างเนาะนะ ส่วนใหญ่รถมือสองเนี่ยเราต้องมาดูโครงสร้างที่ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำอันนี้ก็คือการันตีรถสภาพเดิมนะคะ อันนี้ของเราการันตีรถสภาพเดิม และนำรถออกไปไม่ต้องกังวลเลยว่าปลอดภาระไหมปลอดภาระ 100% ค่ะนะคะ เล่มอยู่กับเรา อันนี้เป็นพวงมาลัย power นะคะ มีฟังก์ชันด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา ฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะคะ มีถุงลมนิรภัย 7 ใบ ตรงนี้ก็จะได้เป็นลายไม้นะคะ ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงิน ปุ่ม push start นะคะ ส่วนแผงประตูด้านข้างค่ะนะคะ ก็ได้เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ กระจกเป็นออโต้นะคะ กระจกมองข้างก็พับปรับไฟฟ้าค่ะ และคันนี้นะคะตรง พวงมาลัยนะคะ ก็จะมีระบบนะคะ ควบคุมเกียร์ที่พวงมาลัยนะคะ ก็คือ paddle shift นะ ก็สามารถควบคุมเกียร์เล่นเปลี่ยนเป็นโหมด manual ที่พวงมาลัยก็ได้ หรือจะเปลี่ยนโหมด manual นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาเนาะที่ ตรงเกียร์ตรงนี้ก็ได้ นะคะ ก็มีลูกเล่นให้เลือกเล่นนะตรงพวงมาลัยด้วยนี่ค่ะ เป็นปุ่ม push start ในส่วนของเบาะนะคะ จะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ปรับไฟฟ้า คู่หน้าเลยนะคะ ก็คือทั้งสองฝั่งนะคะ จะเป็นระบบไฟฟ้านะ จะใช้เป็นระบบไฟฟ้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเบรกมือนะคะ ได้เป็นเบรกมืออยู่ กระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงค่ะนะคะ มีตัวปรับลดแสงตรงนี้นะคะ แล้วก็ ไฟตรงกลางนะคะ ไฟอ่านแผนที่นะคะ เป็น LED แล้วก็ตรงนี้ก็มีช่องใส่แว่นตานะคะ ที่บังแดดค่ะนะคะ ก็มีกระจกนะคะ กระจกแต่งหน้าที่บังแดดเปิดมาก็มีไฟให้ด้วย ได้ทั้งสองฝั่งเลย ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้นด้วยนะคะ นี่ คันนี้เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานขับมือเดียวค่ะนะคะเหยียบเบรกนะคะ กดปุ่ม start นี่ค่ะ มาดูในส่วนของนี่หน้าจอก็เป็นแบบ 3 มิติและ 3D 3 มิติค่ะ ไมล์ 70,000 กับอีก 3,000 โลเท่านั้นเองนะคะการันตีสภาพเดิมเลยไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำหน้าจอก็เป็นแบบทัชสกรีนนะคะอันนี้ได้หน้าจอทัชสกรีนมาด้วย นะคะ อันนี้ได้หน้าจอทัชสกรีน แล้วก็มีกล้องถอยนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกล้องถอย ในส่วนของ SD card นะคะเดี๋ยวส่วนของ SD card เดี๋ยวตรงนี้เรามี SD card ให้นี่เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะเมื่อกี้อาจจะ ยังไม่ได้ประมวลผลเนาะเนี่ยค่ะเลือก FM AM นะคะก็สามารถเลือก FM AM ได้เลยนะคะตรงหน้าจอ แอร์ก็จะเป็นแบบ แอร์ดิจิตอลนะคะได้แอร์ดิจิตอล นะคะ เนี่ยค่ะก็เปิดแอร์นะคะ เป็นแอร์ออโต้ตรงนี้ เนี่ยค่ะ เย็นสบายเลยนะคะนี่ก็คือคอนโซล ด้านหน้านะคะ เย็นจริง ลดแอร์นิดหนึ่งหน้าจอนะคะก็ดูมองสบายตาคอนโซลด้านหน้ารถ7ที่นั่งค่ะได้เป็นเบาะหนังนะคะใครรักครอบครัวชอบพาครอบครัวไปเที่ยวหรืออยากได้รถขนาดใหญ่นะคะก็นั่งได้หลายท่านนะคะก็เป็น Fortuner นะหลายๆท่านบางทีก็เอาไปรับ ผู้โดยสารอย่างนี้นะคะก็เข้ามาดูได้เลยเข้ามาทดลองขับได้ค่ะนะสามารถเข้ามาทดลองขับได้เลยมีลูกเล่นที่พวงมาลัยด้วยนะคะ ก็จะมีลำโพง เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างดีกว่า เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ สนใจยังไงก็ยกหูโทรหาสอบถามน้ำหนึ่งได้เลยนะ 0961984963 นะคะหรือว่า 0954864565 นี่ค่ะแม็กทั้ง4ล้อนี่คือแม็กสวยนะแม็กไม่มีรอยครูดเลยไมล์ 70,000 กับอีก 3,000 โลเนาะเมื่อกี้ที่เราดูกันเอามาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะน้ำหนึ่งยังไม่ได้เปิดห้องเครื่องด้านหน้าเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างนะคะ สนใจยังไงก็ยกหูโทรหา สอบถามกันได้เลย มา แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงก็ยังคงสภาพเดิมสวยค่ะนะคะมีสติกเกอร์ข้อควรระวังอยู่ครบชัดเจนนะคะตรงนี้ก็ นี่ค่ะ ก็มีตัวน็อตนะคะก็สวยคันนี้บอกเลยสวยไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขเลยนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะซีลมะพร้าวนะคะมีมก.อยู่ครบชัดเจนนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแผ่นเพจนะ คันนี้นะคะในส่วนของ แบตเตอรี่เราก็จะเช็คให้ดูให้เปลี่ยนให้ค่ะนะแล้วก็น้ำมันเครื่องตรงนี้นะอันนี้ก็คือห้องเครื่องด้านหน้าการันตีเครื่องเดิมนะคะการันตี รถเดิมเครื่องเดิม เนี่ยค่ะให้ดูตัวน็อต ดู โตโยต้านะคะตัวปั๊มโตโยต้าอยู่ตรงนี้นะคะฝากระโปรงเดิมนะคะอันนี้ก็คือด้านข้าง ไฟด้านหน้านะคะไฟเดิมไทโคอิโตะเดิมแท้จากโรงงานจะเป็นยี่ห้อไทโคอิโตะกับสแตนเล่นะคะก็จะมี2ยี่ห้อนี้ นะคะนี่ คานด้านหน้าไม่มีรอยเชื่อมนี่ค่ะให้ดู นี่ค่ะเห็นไหม ไม่มีรอยเชื่อมไม่มีรอยตัดต่อตัดแต่งนะคะ ไฟหน้านะคะนี่ค่ะ ไฟหน้านะคะก็คือ ไฟหน้าไทโคอิโตะเดิมแท้จากโรงงานอันนี้ก็คือไฟหน้าเดิมๆ ไฟท้ายก็ไฟท้ายเดิม อันนี้คือห้องเครื่องด้านหน้า สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงสามารถยกหูโทรหาสอบถามได้เลย 0961984963 นะคะหรือว่า 0954864565 ค่ะย้ำกันอีกหนึ่งรอบคันนี้เป็น TOYOTA FORTUNER 2.4V ขับเคลื่อน2ล้อปี 2018 ไมล์เพียงแค่ 70,000 กับอีก 3,000 โลเท่านั้นคันนี้นะคะป้ายแดงอยู่ที่ 1,454,000 แต่ว่านะคะเราขายเพียงแค่ 939,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 16,000 นะคะคันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 16,000 เครดิตดีจัดกันยอดได้เต็มฟรีดาวได้สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงก็ยกหูโทรหาสอบถามได้เลยถ้าเป็นกังวลในเรื่องของเครดิตอยากเก็บไว้ในใจยกหูโทรหาสอบถามได้ปรึกษาได้ฟรีค่ะ 0961984963 หรือว่า 0954864565 ค่ะเอาละค่ะคลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ